สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องบังเลสายตกครับ วันนี้ก็ได้ไปเอารอกมาใหม่ตัวหนึ่งนะครับ ก่อนจะไปชมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปเอารอก กันดั้มกันเนอร์7นะครับถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วย นี่นะครับ หน้าตาลักษณะกล่อง นะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ หน้าตาลักษณะกล่องนะครับ กล่องเข้ามาจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับเดี๋ยวแกะดูข้างในกันครับ นี่ครับ แกะมา ก็เจอหน้าตารอกแพ็คมาอย่างนี้นะครับ สีสันสวยงาม แล้วก็จะมีรอก มีใบนะครับ ใบคู่มือนะครับ นี่นะครับรอก ตัวนี้จะเป็นตัวใส่ขาแต่งมาแล้วนะครับ จะมี2ตัว ตัวขาธรรมดาขาแต่งนี่นะครับ หน้าตา ถือว่าสวยมากนะครับ ผมชอบมากเลย นี่สีสัน ยอดเลยครับน็อต นี่ ลองดูนะครับ ผมขยับกล้องให้นะครับ ดูนะครับ ความลื่น ดู ยังไม่หยุดหมุนเลยนะครับ ดูนะครับ ดูกันใหม่อีกรอบนะครับ นี่ ถือว่าลื่นนะครับ ถือว่าลื่นมากเลย ตัวนี้จะรอบอยู่ที่ 7.5 ต่อ 1 นะครับ ตัวนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ลูกปืนนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ อ๋อ ลูกปืน5+1นะครับ เวท 6 กิโลนะครับผม ตัวนี้ 6 กิโล ของค่าย A-Tacker นะครับ ผมจะมาจับคู่กับคัน A-Tacker ของผมนะครับ แล้วก็มีคันไบสันกับรอกไบสันอยู่แล้วครับ ผมก็จะจับคู่กันไป เวลาปรับเบรกมีเสียงด้วยนะครับ สวยเลยนะครับ ตัวนี้สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นแบบ เป็นมุกด้วยนะครับ เป็นสีน้ำเงินอมมุกนะครับ เป็นแบบ กากเพชรนะครับ ตัวกดฟรีสปูลตัวนี้ก็เป็นกากเพชรนะครับ นี่นะครับ ถือว่าสวยเลยครับ สวย ถือว่าลื่นนะครับผมชอบมากเลย นี่นะครับ ยังหมุนอยู่เลย แกะตัวเวลาตัวแกะ หนูแม่เหล็กนะครับ นี่นะครับหมุนตรงนี้กดลง มันจะเด้งออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวปรับหนูแม่เหล็ก หนูแม่เหล็กตัวนี้ก็จะมีแม่เหล็กอยู่10 เม็ดนะครับ เห็นไหมครับ ปรับได้12 เบอร์เลยนะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับต้องขออภัยด้วย นะครับมาดูกันดูสปูลกัน นี่สีน้ำเงินสวยๆไปเลย สวยนะครับข้างในก็จะเป็นตัวทองเหลืองนะครับ ผมยังไม่ค่อยกล้าแกะนะครับ เดี๋ยวรอล้างแล้วเดี๋ยวแกะค่อยมารีวิวการแกะให้ดูแล้วกัน ตอนนี้ก็ยัง เก็บไว้งี้ก่อนยังไม่พร้อมผ่านะครับ ของยังมาใหม่ๆอยู่ นี่ ถือว่าลื่นมากเลย เดี๋ยวในผมไปตีปลาช่อนเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องผลงานบังเลสายตกด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ